แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ตื่นมาก็หน้าจั่งซี้เลย <laughs> ตื่นมาก็หาแนวกิน คุยโทรศัพท์ เล่นกับหมู่ หมู่โทรมาตาม แล้วก็เฮ็ดหน้าแปะยิ้ม แลงมาก็ไปเล่นแบดมินตัน เล่นแล้วก็หาแนวกิน หาแนวกินแล้วก็เล่นต่อ รีวิวชีวิตปิดเทอม มันดีจั่งนี้นี่เอง อย่าเด้ อีกบ่โดนก็สิเปิดเทอมแล้ว ใจเย็นๆ ครับพี่ธีร์ ยิ้มแฉ่งเฮ็ดหยัง ชีวิตปิดเทอมนี่ก็มีความสุขดีเนาะ สำหรับนักเรียน แต่คันว่าอีกไม่กี่อาทิตย์ก็สิเปิดเทอมแล้ว ก็สิเฮ็ดหน้าหงอยก็จ้อ เล่นให้เต็มที่เด้อปิดเทอม เปิดเทอมมาสนุกแน่ สนุกคนละแบบ ตื่นตี 5 ไปเรียนตั๊วเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ไปละ จักหน่อยก็ย่างไปเล่นบ้านหมู่ละค่ะ ไปจังหวัดใดก็มีหมู่ สนุกเต็มที่เด้อ ปิดเทอม เว้าแล้วก็ไป